สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่ 1 เท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด ugphone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนนะผม วันนี้นะครับอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 มีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกัน ก่อนอื่นนะครับ ของชดเชยค่าเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ปรับมาเป็นอันแรกนะคือตัวของ Max Overlord ครับ ปรับไปเป็น Level 100 นะครับ ซึ่งก็คือ patch เต็มของ Overlord ช่วงแรกแล้วนะครับ ถามว่า patch ต่อไปมีอะไรอีกไหม patch ต่อไปจะมี Overlord 200 นะครับ Overlord 200 เสร็จก็จะมี Overlord 300 แล้วก็ไปจนถึง 400 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ dungeon ใหม่นะครับ Flame Nest นะครับ ค่าพลังที่แนะนำอยู่ที่ 946,000 ถ้าเกิดว่าใครเป็น Blader เนี่ยประมาณ 700,000 กว่าก็บอดได้แล้วนะครับลองดูได้นะครับประมาณนั้น ซึ่งค่าเข้าดันเนี่ยมันใช้ 1,500 Force Gem นะครับ ซึ่งทีนี้มันจะมีกิจกรรมเข้ามานะครับหนึ่งก็คือมันจะลดราคาครึ่งหนึ่งครับ เหลือ 750 Force Gem นะครับ แต่อันนี้จะต้องใช้ DY ด้วย 10 เม็ดแล้วก็แลกได้ไม่เกิน 10 ครั้งต่อวัน นะครับ นี่คือราคาของUltimate นะครับ อีกอันหนึงนั่นก็คือการใช้Devil Claw ครับ ที่ซื้อได้จาก Cash Shop 5M นะครับ ในราคา 5M เนาะแล้วก็ใช้ DY อีก 10 อันนะครับ แลกได้ไม่เกิน 30 ครั้งต่อ ID นะครับ ซึ่งข้างบนเนี่ยคือต่อวัน ข้างล่างเนี่ยคือต่อ ID เท่ากับว่าอันนี้คือ 1 กิจกรรมแลกได้ 30 ครั้งนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยคือต่อวัน ประมาณนั้น ซึ่งถามว่า 1,500เนี่ยน่าลงไหม เอาตรงไม่น่าลง ถ้าเกิดว่าไม่มีกิจกรรมไม่น่าลง เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ Flame นี้มันน่าลงขึ้นอีก แต่ว่าเดี๋ยวรอดูตรงนั้นแล้วกัน เดี๋ยวจะพูดรวมทีเดียวนะครับ ประมาณนั้น In-game event ครับ เพิ่ม Flame Nest event ตรงนี้อ่านแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับ ก็คือตรงราคาใบดันของ Flame Nest นั่นแหละนะครับ แล้วก็ Inner Orb ครับ ลดราคา 50%ตรงนี้จะขายอยู่ที่Item Shop นะครับขายอยู่ที่ Item Shop ไปดูกันได้ตรงนั้นเนาะ In Game Event ครับ Daily Login นะครับข้ามแล้วกันนะ Daily Login มันเหมือนเดิมอะนะครับทุกคนต่อไปก็จะเป็นตัวของคูณข้ามแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ต่อไปครับจะเป็นตัวของ Guild Mission นะครับเรามาเริ่มกันที่ Guild Mission เลยนะครับ Guild Mission เนี่ยนะครับมาวันที่ 3 หมดวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับเขาบอกว่า ให้ผู้เล่นเนี่ยนำตัวของ Cube of Base Awaken นะครับ มาแลกเปลี่ยนที่ NPC ยุยในเมืองบัดดี้ไอโดยผู้เล่นจะต้องใช้ Cube of Blaze Awake เนี่ย2กล่องครับบวก 50 DY แล้วก็ 50 Chaos Core นะครับในการแลกเปลี่ยน อันเนี้ยกล่อง Cube of Blaze Awaken เนี่ยมันหาได้จากตัวของดันกิลนะครับซึ่งดันกิลที่จะได้กล่องอันเนี้ยมันคือดันกิลระดับ Epic นะครับซึ่งเวลาคุณลงดันกิลอ่ะมันจะต้องเป็นดันกิลระดับ Epic ก่อนนึกออกไหมมันจะต้องเป็นดันกิลระดับ Epic พอคุณลงไปปุ๊บครบ24 ชั่วโมง มันจะได้มา 3 กล่อง ถ้าเกิดว่าในกรณีกิลคุณลงครบ 3 กล่อง ประมาณนั้นซึ่งหัวกิลก็ต้องรีอ่ะถ้าเกิดว่าของมันคุ้มจริงๆนะครับแล้วเอากล่องดันกิลเนี่ยจริงๆไอเนี่ยมันก็คือกล่องดันกิลนะครับบวกกับ DY บวกกับ Chaos ไปแลกของนะครับที่ NPC ยุยถามว่าแลกได้อะไรนะมันแลกได้ 2 ครั้งต่อ 1 วันนะแสดงว่าถ้าเกิดว่าจะเอาให้ครบเลยอ่ะหนึ่งเลย คือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็น Epic ตั้งแต่แรกอ่ะคุณจะต้องรีให้ได้ Epic ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับสำหรับหัวกิลทั้งหลาย เวลาคุณจะลงดันกิลเนี่ยนะครับเราจะซื้อตัวของ dungeon อันนี้นะครับเข้ามาปุ๊บ เรากดคุยตรงนี้ เห็นไหมว่ามันเป็น easy อยู่นะครับ เวลามันเป็น easy อย่างเงี้ยคุณจะต้อง กดที่ว่าเปลี่ยนระดับความยาก ซึ่งมันจะจ่าย 2,000 Force Gem คนที่เปลี่ยนได้จะต้องเป็นคนที่เปิดดันกิลได้นะครับ น่าจะมีหัวกิลกับตัวของผู้จัดการกิล นะครับ ประมาณนี้ที่เปลี่ยนได้ พอคุณกดเปลี่ยนไปปุ๊บ มันจะ reset ประมาณนี้ซึ่งคุณจะต้องหาให้เจอระดับ Epic นะครับ เนี่ยไม่ใช่ Epic Elite นะครับ เนี่ย นี่คือระดับนี้ ระดับนี้จะได้ตัวของ Cube of Blaze Awaken นะครับ เนี่ย ประมาณนี้ นี่ก็คือสิ่งที่เราต้องการ ซึ่งดันกิลเนี่ยปกติลงได้วันละ 7 รอบ ลงได้วันละ 7 รอบ ประเด็นก็คือ เวลาคุณลงปุ๊บเนี่ย มันจะมี cooldown นะครับ มันจะมี cooldown อย่างนี้ นี่คือ cooldown กล่อง นะครับ กล่องแต่ละกล่อง cooldown ไม่เท่ากัน แต่เอาตรงๆว่า 3 กล่องเนี่ย cooldown เกือบ 1 วัน พูดตรงๆเลยว่า cooldown เกือบ 1 วัน เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องบริหารให้ดี นะครับจำเป็นจะต้องบริหารให้ดีสำหรับ cooldown กล่อง ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองคิดกันดูว่าจะทำกันยังไงนะสำหรับแต่ละกิลเพราะว่าในแต่ละกิลเนี่ย คือคุณนัดคนได้ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าดันกิลเนี่ยมันกำหนดให้ลง 7 คนขั้นต่ำด้วยนะครับ ทีนี้กล่องเนี่ยมันมีโอกาสออกอะไรบ้าง กล่องเนี่ยมีโอกาสออกกันแตกประดับทั้งหมดเลย อาจจะใส่ตัวของขยะมาบ้างนะครับ ประมาณ 4 ชิ้น นอกนั้นเป็นกันแตกหมด กิจกรรมที่2นะครับ อักษรลับเรามาดูอักษรลับครับ อักษรลับเนี่ยมาวันที่ 3 หมดวันที่ 17 นะครับเขาบอกว่า ให้คุณหาคำว่า Spirit ครับกับ Element สองคำ Spirit กับ Element อะไรก็ได้ Spirit ก็ได้หรือ Element ก็ได้ นะครับถ้าเกิดว่าเป็น Spirit เนี่ยนะครับจะออกที่ตัวของ 120 LYcan นะครับ125แมลงครับ125เข็มทิศครับ130ห้องสมุด ดันปีกนะครับแล้วก็บอลเขียว145หุ่นยนต์ครับแมลง Awake นะครับผมเทมปัสนะครับแล้วก็ตัวของเข็มทิศ Awake อันนี้เป็นเทมจีนขาวม่วงนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น Element ออกที่ดันธาตุนะครับผมพรีเมียมแล้วก็ Awake พรีเมียมแล้วก็ Awake ครบเลยนะครับแล้วก็อาร์บดอนซิตี้ก็เป็นขวดเขียวนะครับบัตรเงินบัตรทองนะครับผม เขาแดงนะครับแล้วก็ แพนด้านะครับ ขวดขาวแล้วก็ Flame Nest อันนี้ดันใหม่ใส่มาด้วยใช้แค่ตัวอักษรไปแลกที่ NPC ยุยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นกล่องสปิริตนะครับ มันจะสุ่มไอเทม1ชิ้นนะครับถามว่ามีอะไรบ้างมันก็มี Sword Amp Magi Amp Max Rate ขั้นแดง นะครับแล้วก็ตัวของอาวุธก็จะมี Sword Amp Magi Amp Crit Rate ประมาณนี้นะครับมีเจาะแดงในนี้มี RW ในนี้ นอกนั้นจะเป็นของเช่าและที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่ามันก็งั้นๆนะครับต่อไปคือ Element นะครับ Element เนี่ยจะสุ่มเหมือนกันกับข้างบนแต่ก็คือจะเปลี่ยนเป็นขั้นขาวแทน นะครับก็จะมี Sword Amp Magi Amp Max Rate แล้วก็ Crit Rate สำหรับชุดนะครับแล้วก็ตัวของอาวุธจะเป็น Sword Amp Magi Amp Magi Amp แล้วก็ Crit Rate เหมือนกันนะครับสำหรับอาวุธเนาะมีเจาะขาวมาให้นะครับมี PW มาให้ นะประมาณนี้มี Merit ด้วยนะครับรู้สึกว่ากล่องข้างบนมันจะไม่มี Merit ปะ ไม่มี Merit กล่องข้างบนไม่มี Merit นะครับก็จะประมาณนี้นอกนั้นจะเป็น Universal Buff นะครับก็เหมือนกับว่าคุณไปลงดันแล้วได้ตัวอักษรมาแลกของเพิ่มนั่นแหละนะครับแต่ ต้องดูก่อนว่า Element เนี่ยนะครับมีดันไหนที่ได้ฟาร์มมั่งส่วนใหญ่ น่าจะขวดเขียวมั้งทุกคนนอกนั้นไปฟาร์มหาอะไร Flame Nest นี่อาจจะได้ลงอยู่บ้างในช่วงแรกนะครับที่ยังแลกกันไม่ครบประมาณนั้นแพนด้าเนี่ยผมว่าช่วงนี้ไม่ค่อยน่าลงด้วยซ้ำประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับดันต่อไปครับก็จะเป็นตัวของแลกง่ายอัปเกรดไม่มีสะดุด นะครับ มาวันที่3หมดวันที่17อันนี้เนี่ยถ้าให้สรุปง่ายๆมันก็คือเอาตัวของ Piece of Upgrade กับEquipment by Product เนี่ยนะครับไปแลกให้เป็นขั้นที่ต่ำลงถามว่า ทำไปเพื่ออะไรวะพี่ ง่ายๆเลยครับอัดสมุด ทุกคนอัดสมุดเนี่ยไอ้พวกเนี้ย สามารถแลกไปเป็นขั้นที่ต่ำลงได้ซึ่งมันต้องไล่นะทุกคนมันต้องไล่นะอย่างเช่นคุณมี High เนี่ยคุณอยากจะได้ขั้นแดงคุณต้องเอา High ไปแลกขั้นแดงนะครับไม่สามารถเอาตัวของ low กลับมาเป็น High อะไรพวกนี้มันทำไม่ได้นะ มันมีแต่ไล่ลงนะเหมือนกับว่าคุณมี High แล้วคุณจะได้ขั้น low อย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปแลกขั้นแดงก่อนไปแลกขั้นกลางก่อนแล้วก็ถึงจะได้ขั้น low ประมาณนี้ อารมณ์มันจะออกประมาณนี้ซึ่งทุกครั้งที่คุณแลกอ่ะมันจะจ่าย 5,000 ELZ ด้วย ประมาณนี้นะครับแน่นอนว่า ultimate เนี่ยมันก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้เหมือนกันแต่ก็จะแลกเปลี่ยนไปเป็นตัวของไฮนั่นแหละแต่ว่าคงจะไม่มีใครเอาตัวของ พีท ultimate ไปแลกหรอกนะครับประมาณนี้แต่แค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับEquipment by Product ก็เหมือนกันนะครับทำงานเหมือนกันแค่นี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้มาครับ Flame Nest Mission Flame Nest Mission เนี่ยมาวันที่ 3 กรกฎาคมแล้วก็หมดวันที่ 17 นะครับ หลักๆก็คือให้คุณไปลงดัน Flame Nest แล้วก็ฆ่าบอสท้ายให้ได้นะครับมันจะได้ตัวของกล่องสุ่มเงินนะครับซึ่งจะสุ่มที่ 5M ถึง 12M โดยสรุปเลยก็คือตัวของ Flame Nest เนี่ยโดยราคาดันนะครับคือ 1,500 ต่อให้มีกิจกรรมนี้ก็ไม่คุ้มแต่ประเด็นก็คือมันมี 750 ฟอส750 ฟอสเนี่ยนะครับคุณบวก DY 10 ก้อนมันจะตกอยู่ประมาณ 1,110 1,110 5M เนี่ยตีว่าประมาณ 360 360 ฟอส gem ประมาณนั้น แล้วลุ้นของอีก 5 กล่อง คือมันเป็นไปได้ทั้งขาดทุนแล้วก็เป็นไปได้ทั้งกำไรครับประมาณนั้นมันอยู่ที่ของ drop แต่ 10 กล่อง แต่ 10 รอบต่อวันอาจจะวัดอะไรไม่ค่อยได้แต่สำหรับคนที่จะฟาร์ม ALZ แล้วลุ้นของอย่างอื่นไปด้วยผมคิดว่าก็เป็น challenge ที่น่าสนใจส่วนสำหรับใบดัน 5M เนี่ยอันนี้มันเหมือนแจกฟรีเลยนะเพราะว่ามันมีกิจกรรมอันนั้นมาด้วยนะครับแสดงว่ามันได้เงินคืนตลอดอยู่แล้วเพราะว่าขั้นต่ำที่มันสุ่มคือ 5M นั่นเอง นะครับประมาณนั้นคุณจ่ายแค่ตัวของ DY เท่านั้นถามว่าคุณลงไหมลงได้คุณลง ลงไม่ได้ก็ไปด้านอื่นได้ก่อนต่อไปก็คือ Developer Note ครับส่งมอบฉายาเราตัดทิ้งไปนะครับ ปัญหา Phase Dash ครับผมคือ Phase Dash ผมพูดตรงๆว่าเขาแก้แล้วนะครับไอ้รอบก่อนที่เรา dash กันมันๆเนี่ยคือเขาแก้ออกไปหมดแล้วนะครับก็น่าเสียดายเหมือนกันจริงๆมันเป็น bug ที่ดีนะแต่ถึงมันจะเป็น bug แต่มันก็เป็น bug ที่ดีเนาะแล้วก็ปัญหาการเรียงลำดับของ Forge Gem ในเมนู Agent Shop ครับหรือก็คือตลาดกลางของเรานะครับที่ไม่สามารถใช้ตัวกอง future ได้จากราคาสูงไปต่ำหรือต่ำไปสูงขนาดนี้ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นี่ก็คือ patch อัปเดตของอันนี้นะครับเอาตรงๆก็คือเราค่อนข้างที่จะมองว่า Flame Nest เนี่ยน่าจะแพงกันทุกคนแหละนะครับแล้วก็ นอกนั้นผมไม่มีอะไรติดเท่าไหร่นะแต่ใบดัน Flame Nest เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีกิจมาช่วยเนี่ยคือยังไงก็ราคาสูงมากจริงๆถามว่าตอนนี้มีที่ฟาร์ม ultimate ที่อื่นไหมก็ปกติแล้วณปัจจุบันตอนนี้น่าจะฟาร์มกันที่เทมปัสกับขวดเขียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทำของขึ้นไปจนฟาร์มขวดเขียว bot auto ได้แล้วเนี่ย ก็คิดว่ามันน่าจะเหมือนเดิมประเด็นก็คือขวดเขียวอ่ะมันจะไม่คืน ALZ มาแสดงว่าขวดเขียวอ่ะอาจจะไปฟาร์มหา Demonite ได้จริงอาจจะไปฟาร์มหาหิน ultimate ได้จริงแต่ก็คือก็จะโดนรอบดันประมาณ360ประมาณนั้น นะครับส่วนจะกำไรหรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องหนึ่งสำหรับการลง เนาะส่วน Flame Nest เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีกิจกรรมคือเจ๊งแน่นอนผมการันตี นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมโอเคมันก็พอวัดได้มันจะเอาลุมขวดเขียวนั่นแหละนะครับประมาณนั้นก็สำหรับ patch นี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวยังไงผมมีสรุป patch ออกมาแน่นอนแล้วก็ไปลงใน X Combo เหมือนเดิมนะครับใครจะรอดูสรุป patch ก็ได้นะเพราะว่าสรุป patch มันจะผ่านการ test มาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะเติมเกมก็ฝากตุนมากับพอยของเราไปด้วยละกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้แอปบอทดีๆก็ฝาก ugphone ของเราไปด้วยละกันนะครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน